Where is it? โอเค อ่ะ เป็น news report เนาะ เป็น news report มันก็จะเป็นความง่ายของ news นะ ส่วนใหญ่มันจะมีหัวเรื่องหรือพาดหัวข่าวเป็น headline นะ อยู่ข้างบนโดยส่วนใหญ่เลยนะ ซึ่งเราก็จะรู้ว่าถ้าข้อสอบถามเกี่ยวกับ topic sentence หรือ main idea อย่างเงี้ย อ่านย่อหน้าแรกให้รู้เรื่อง แล้วนั่นคือครบละนะ A research study revealed that แต่ตรงนี้ไม่ใช่ลักษณะของพาดหัวข่าวนะ เวลาภาษาของพาดหัวข่าวมันจะมีลักษณะที่ย่อ แล้วก็ใช้ grammar อีกแบบหนึ่งโอเค อันนี้เขาบอกว่า news report ซึ่งมันคือรายงานแบบละเอียดอ่ะ Research study revealed ก็คือเผยว่า people with a healthy lifestyle before becoming infected with คนมีสุขภาพจิตสุขภาพไลฟ์สไตล์ที่ดีก่อนที่จะติดเชื้อโควิด-19 had a lower risk of COVID-19 ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อมีอาการ symptoms ที่เสี่ยงน้อยนะ that last for a month or longer ที่อาจจะยาวนานถึง 1 เดือนหรือมากกว่านั้นนะ Okay, volunteers that had a healthier lifestyle had almost half the risk of long COVID อันนี้เขาพูดถึง long COVID เนาะ as those who had a less healthy lifestyle ผู้เขาเวลาเขาทำพวกเนี้ยเขาต้องเป็นอาสาสมัครเนาะที่ had a healthier lifestyle ที่มีสุขภาพดีนะได้มีความเสี่ยงในการที่เป็น long COVID เนี่ยเพียงแค่ครึ่งหนึ่งนะ as those who had a less healthy lifestyle เมื่อเทียบกับคนที่มีสุขภาพมีวิถีชีวิตที่ไม่ค่อย healthy นะ The researchers say this was mainly due to healthy body weight นี่เนื่องจากอันเนื่องมาจากหลักๆเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักกายนะน้ำหนักมวลกาย and adequate adequate ก็คือเพียงพอ sleep การนอนอย่างเพียงพอนะ The volunteers with a healthier lifestyle who come down with long COVID had about 30% lower risk of symptoms that interfered with their daily lives นะอาสาสมัครเนี่ยที่มีสุขภาพดีเนี่ยที่มีไลฟ์สไตล์ที่ดี จะมี long COVID ที่ประมาณแค่ 30%นะซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็น ติดต่อการมีอาการลองโควิดเนี่ยแค่สามแค่นี้นะ that interfere with their daily life ที่มันไปก่อกวนนะไปรบกวนชีวิตในชีวิตประจำวัน There were six lifestyle factors that the researchers used as criteria for analyzing the data. มันมีปัจจัยในวิถีชีวิต 6 ประการที่ผู้วิจัยเนี่ยได้ใช้เพื่อเป็น criteria criteria คือเกณฑ์ เป็นพหูพจน์ของคำ criterion นะ criterion นะ criterion ถูกละ for analyzing the data เพื่อจะวิเคราะห์ data เนี่ย A body mass index ก็คือมวลกาย smoking habits นิสัยการสูบบุหรี่ alcohol consumption การดื่มเหล้า diet การกินอาหารโดยทั่วไปนะไม่ใช่การลดน้ำหนัก amount of nightly sleep จำนวนเวลานอนในตอนกลางคืน and regular physical activity แล้วก็มีการกิจกรรมทางร่างกาย การออกร่างกายที่เป็นปกติ However, the researchers note that findings of the study were still inconclusive because of the unlimited number of volunteers participating in the study. อันนี้ก็บอกว่าอย่างไรก็ตาม ผู้วิจัยก็ได้สังเกตได้ว่าโน้ตไว้ว่า ข้อค้นพบเนี่ยของการศึกษามันยังไม่แบบสรุปอย่างแท้จริง ไม่สามารถสรุปได้อย่างแท้จริง เพราะว่าการจำกัดคนนะผู้ที่มีผู้อาสาสมัครผู้มีส่วนร่วมนะในการศึกษา แล้วก็ข้อ 4 Previous studies have also linked lifestyle factors with the risk of severe COVID-19 infection. งานศึกษาก่อนหน้านี้ได้เชื่อมโยงวิถีชีวิตปัจจัยเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่เป็นความเสี่ยงต่อการป่วยโควิด -19 แบบรุนแรงนะ hospitalization การเข้าโรงพยาบาล hospitalization or death หรือการตาย There is abundant evidence that a healthy lifestyle is good for overall เนี่ยมันมีอะไรหลักฐานมากมาย abundant คือมากมายนะที่ผู้มีวิถีชีวิตดีเนี่ยก็ดีกว่าดีมากใน overall health ก็จะมีสุขภาพดีโดยทั่วไปนะ Findings from the study จากการค้นพบจาก งานนี้ Therefore ดังนั้น suggest that simple lifestyle การมีไลฟ์สไตล์ที่ธรรมดา changes การเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยนะ such as getting enough sleep เช่นการนอนให้พอ may be beneficial อาจจะเป็นประโยชน์ for the prevention of long COVID เพื่อป้องกันการเป็น long COVID เขาถามว่า what is the passage mainly about ที่เขาถามที่ครูบอกว่ากี้ ก็คือย่อหน้าแรกมันบอกอยู่ละ ถูกปะนั่นคืออะไร
ข้อสี่
มันมีสองอันที่ใกล้เคียงเนาะ
อ๋อข้อสาม
นั่นคือ effect of lifestyle ผลกระทบของ lifestyle ของวิถีชีวิต on the risk of long COVID ต่ออะไร ความเสี่ยงการเป็น long COVID กับ influence of long COVID ก็อิทธิพลก็ได้ ผลกระทบก็ได้เนาะของ long COVID on patients' behavior ต่อพฤติกรรมของอ่ะอันนี้ตัดสลับกันเนาะข้อ 3 มันคือผลของการมีไลฟ์สไตล์ต่อความเสี่ยงคือก่อนหน้าที่เขาจะเป็นอันเนี้ยเขาจะต
อืม
ิดโควิดเขาเป็นคนที่สุขภาพดีไลฟ์สไตล์ดี แต่อันนี้บอกว่าอะไร อิทธิพลของ long COVID ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้ป่วย เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเป็นอะไร
สามค่ะ
ต้องเป็นข้อ 3 เนาะตัวเล็กไปเนาะต้องเป็นข้อ 3 มากกว่า โอเคนะอันนี้ตอบ 3 เนาะโอเคกว่า That's it อ่ะข้อ 3 จ้าโอเค ต่อไป All the volunteers were people who อาสาสมัครคือใคร who อะไร
ข้อสี่
Had healthy lifestyle เฉพาะ healthy ไหมเฉพาะ healthy ไหมเขาจะเทียบยังไงอ่ะ ถ้าเขาจะเปรียบเทียบได้ยังไงว่าถ้ามีแต่ had a healthier lifestyle มันจะต้องมีทั้งสองกลุ่มเนาะใช่ไหม
ข้อหนึ่ง
อืม
Suffer from food
อันนี้เดี๋ยวเขาบอกตรงไหนไหม
เขาแค่เหมือนเปรียบเทียบ
คือมันต้องเปรียบเทียบอะนะแต่มันไม่บอกกลุ่มที่ศึกษาเนาะใช่ไหม
อืม
มันไม่บอกกลุ่มที่ศึกษา
มันก็
แต่มันบอกผลว่ามันจะได้มาแบบนี้มันต้องมีการเปรียบเทียบนะอันนี้จะยากตรงนี้แหละนะก็คือมันต้องมีสองกลุ่มนะจ๊ะแต่ต้องติดโควิดเนาะแล้วก็ถามเขาย้อนกลับไปก็ได้ว่าก่อนหน้านี้มีสุขภาพดี มีวิถีชีวิตที่ดีหรือเปล่า ได้ไหม หืมตอบอะไร
ตอบหนึ่งอ่ะ
ตอบหนึ่ง yes นะ suffer from COVID-19 ต้องป่วยมาก่อนนะ เสร็จแล้วก็ดูว่า healthy lifestyle ดังนั้นไม่ใช่ข้อ 4 เนาะโอเค The passage reveals that people will probably have a lower risk of long COVID if อะไร
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งก็ได้ ข้อสองก็ they develop a ก็อันนี้อาจจะไม่เคลียร์ they increase their body weight อันนี้ไม่ใช่แน่นอนถูกไหมคือบางทีเรามีคำว่า body weight แต่ว่าเพิ่มน้ำหนักนี่ไม่ใช่นะโอเค ต้องตอบ enough sleep โอเค Which of the following lifestyle factors is not used for data analysis? อันไหนจะไม่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล How often a person smokes? Regularly a person exercise. How often a person drinks alcohol? How regularly a people reads a diet book? ตอบได้
ข้อหนึ่งเอ้ยข้อสี่อะ
Yes ข้อสี่แค่อ่านหนังสือไอ้ diet มันไม่ช่วย <laughs> ใช่ไหมโอเค Then according to the passage, the results of the study ผลของการศึกษาคือ were not useful ไม่เป็นประโยชน์ for public health สำหรับสาธารณสุขเลย
สองอ่ะ
Have not led to a final conclusion ยังไม่มีการสรุปอย่างแน่ชัดหรือว่า have proven ได้พิสูจน์ว่า long COVID was deadly ก็คืออันตรายร้ายแรงเกือบถึงตายอะนะ Confirm that long COVID never exists ยืนยันว่าไม่มี long COVID ซึ่งไม่ใช่ตอบข้อ 2 ถูกต้อง
สอง
Based on the research studies ตาม research study มันมีอะไร Long COVID นะlong COVID cannot be prevented by healthy habits ได้ปะ Hospital stays are not necessary to treat long COVID patterns นั่นก็ไม่บอกไม่ There is no link between long COVID and the length of sleep มันก็ไม่อาจใช่ Some lifestyle change should be made to prevent effects of long COVID
ใช่
น่าจะเป็นข้อไหน
สี่
Yes การเปลี่ยนวิถีชีวิตอาจจะช่วยป้องกันผลกระทบจากลองโควิดได้ โอเค ถูกกี่ข้อ
ถูกห้าข้อ
Four อะไรนะ
ผิดผิดเออข้อเดียวอะค่ะผิดข้อสามสี่
เท่าไหร่นะ อ่ะเมื่อกี้ทำไมเวลาครูอ่านแล้วตอบผิดนะ <laughs> เออ ตอนแรกนึกว่าตอบผิด โอเค
ไม่ หนูหนูผิดแค่ข้อเดียว
good เอาเหรอ โอเค ถือว่าโอเคอยู่นะอ่ะ and then ไปที่ข้อต่อไปเลยเนาะ อันนี้ก็ต้องอ่านก่อนอยู่ดี ทำต่อจ้ะ อันนี้เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ต้องเนาะ อันนี้สามารถทำพร้อมกันได้ เพราะว่ามันเป็นกราฟแบบนี้ สแกนสแกนมองแล้วก็ตอบ The three bar chart bar chart ก็คือกราฟแท่งแบบนี้แหละ compare มันเปรียบเทียบอะไร dairy milk oat milk หรือ almond milk soy milk rice milk มันเป็นยังไง มันเป็นอะไรนะ มันเป็น square meters มันก็คือถ้าเป็น meters มันคือ square meters คือลูกบาศก์เมตรเนาะ มันเป็นการเรื่องของการใช้พื้นที่ land use แล้วก็ liters อันนี้เป็นwater use ใช้น้ำเท่าไหร่ แล้วก็ greenhouse gas emission แล้วปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาเท่าไหร่นะ equivalent แปลว่าเทียบเท่ากับเป็น kilograms of carbon dioxide equivalent นะดังนั้นมันเปรียบเทียบอะไร
ข้อสี่อะค่ะ
อืมอันนี้มันเป็น
อัน คุณต้องไม่ได้แชร์
plant based milk ทั้งหมด อ้าวเหรอ sorry อืม share screen โอเค อันนี้มันเป็น plant based milk หรือเปล่าอืมดู
มันบอกว่า calculation for plant-based milk อืม
ตัวนี้ อืม calculation for plant based milk provided by additional เนาะมันใช้คำว่า additional คือมันเสริมขึ้นมา ซึ่ง dairy เนี่ยมันไม่ใช่ plant based milk อะนอกนั้นมัน plant based milk โอเค แต่ dairy มันไม่ใช่ dairy คือนมวัวนมควายนะ ดังนั้นมันไม่ทั้งหมด three bar chart three bar charts โอเค ทั้ง 3 เซตนี้รู้จักเรื่องของ carbon footprints ไหม น่าจะรู้จักนะ
ไม่รู้
carbon footprint คือสิ่งที่มันทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกต่างๆนะปัจจุบันนี้เขาใส่ใจเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะนี่แหละไอตัวที่การใช้เนี่ยมันส่งผลกระทบเท่าไหร่
อ๋อ
มันใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ ใช้น้ำไปเท่าไหร่ โอเคไหมเขาเรียกว่า footprint โอเคนะอันนี้ carbon footprint left by milk product นะเวลาการผลิตอันเนี้ยมันหนึ่งขวดมันทำอะไรบ้างนะเขาจะดูตรงนี้แหละนะโอเค Then which plant-based milk emit emit คือปล่อยปล่อยเสียก๊าซเสียออกมา emit the highest amount of greenhouse gas อ่ะแล้วก็ดูซิ greenhouse gas เขาถามแค่ plant-based milk อันไหนสูงสุด
Rice milk
Yes, it's rice milk นะ rice milk นะชัดเจน ซึ่งแปลกเนาะจริง ๆ แล้วอะไปไปมาๆนะไอ้ก๊าซเรือนกระจกต่าง ๆ หรือสิ่งที่ทำให้โลกร้อนเนี่ย ก็คือการที่เราทำการเกษตร <laughs> พอมาดูแบบผลผลิตทั้งหลายแหละอ่ะแต่แปลกที่เราใช้พื้นที่ทำข้าวเนี่ยน้อยเหรอ น้อยกว่าทำ soy เนาะต้นหนึ่ง soy มันคือถั่วเหลืองมันก็ใช้เยอะกว่า แล้วก็ในขณะที่มันต้องเปรียบเทียบอัตราสักอย่างหนึ่งแหละนะอัลมอนด์เนี่ยก็ใช้เยอะกว่าข้าวโอเค แล้วก็oat milk อ่ะก็ใช้เยอะสุดนะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเทียบอัตรา แต่บ้านเราแต่ถ้าเป็นฝรั่งอันนี้ที่ไหนนะ ถ้าเป็นต่างประเทศอาจจะไม่ได้ใช้ข้าวเยอะไงเขาก็เลยมีน้อย โอเค Then which of the following is not true according to the passage? Soy milk has greater impact on the environment than rice milk. มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า rice milk. Soy milk เราจะดูอะไร ถ้าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
Greenhouse เหรอ
ก็ดูเทียบกันเนาะ rice milk กับอะไรนะ
Soy
Soy milk โอ้ย soy milk มากกว่าหรือเปล่า
Soy milk
อันนี้ก็ไม่ใช่มากกว่าถูกไหมทั้งสองอันผิดเลยเนาะไม่ใช่
ไม่
ต่อมา Among plant-based milk, water use is highest for almond and rice milk. น้ำใช้เยอะที่สุดคือ almond almond คือไหน อันนี้กับ rice milk เฮ้ย ใช่ไหม
ใช่
อืม อันนี้น่าจะใช่ ลองเช็คข้ออื่นก่อน Production of dairy milk emits more carbon dioxide than that of oat and soy milk together. การผลิต dairy milk ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าโอ๊ตแล้วก็ soy ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าโอ๊ตแล้วก็ soy อ้าวก็ถูกอ่ะ
ใช่
อืม แล้วจะยังไง <laughs> เออ
อือฮึอ๋อเขาบอกว่าไม่ใช่
อืม not true, not true โอเค
ไม่ถูก
เออ ไม่ถูก Producing 1 liter of dairy milk uses more land than producing 1 liter of oat milk. Land use แน่นอน dairy milk มากกว่าอะไรนะ มากกว่า oat milk ก็แน่นอนก็ถูกเนาะก็เลยตอบข้อไหน
โอ๊ต หนึ่ง
หนึ่งโอเค yes, good. อ่ะทีนี้ chain of infection ก็คือเป็นโซ่ของการติดเชื้อนะอันนี้ไม่รู้เชื้ออะไร How germs germ ก็คือโรคนะ spread from reservoir reservoir ก็คือจากอ่างเก็บน้ำอะไรเป็น body นะไปสู่ร่างกายของมนุษย์นะ The chain of infection อันนี้มาจากไหนเขาก็บอกแหล่งที่มาไป According to the figure จากภาพนี้ what is not a transmission route ก็ได้ en route ก็ได้นะ of microorganism microorganism ก็คือจุลชีพนะจุลชีวะ จุลินทรีย์อ่ะอันไหนไม่ใช่ มีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็มี reservoir ก็คือไปอ่างเก็บน้ำเนาะเป็นพื้นที่sphere mode of transmission การติดเชื้อนะมันมีตัว agent ตัวเชื้อตัวพาหะ direct contact จับโดยตรง droplet น้ำลายนะ water อ้าวอันนี้อะไร vector นะคือแบบ
ไม่ใช่
เป็นตัวแบบตัวพาไป vehicle นี่คือพาหะนะพาหะ vector ก็คือเข้าไปแทรกซึมจะเรียกอะไรดี เออ
อันนี้มัน
airborne
airborne
ก็คือ
อากาศ
อากาศเนาะ Susceptible ก็คือที่รับที่อ่อนแอ host ที่อ่อนแอนะ portals of entry เนี่ยก็เป็นท่าไว้เป็นท่าหรือรองรับอะไร entry การเข้ามาเนาะโอเค อันนี้เป็นไง อันไหนไม่ใช่ physical touch touch ใช่ air current กระแสลมใช่ไหม thing ไม่มีเนาะมีไหม pest ก็คือเป็นแมลง ถูกปะ
ใช่
อันที่ไม่ได้กล่าวถึงก็คือเสื้อผ้าเนาะอันนี้ไม่กล่าวถึงตอบข้อ
สอง
2โอเค According to the figure, the places in which germs live, grow and reproduce include all the following except เนี่ยในภาพเนี่ยพื้นที่ที่ germs ก็คือโรคเนี่ยมันอาศัยอยู่มันอยู่มันเติบโตแล้วก็ผลิตเนี่ย reproduce เนี่ยมันเป็นแบบแพร่พันธุ์เนาะแพร่พันธุ์ include all the following except ประกอบไปด้วยสิ่งต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด มี water, people, animals, equipment
Equipment.
ที่ไหนบ้าง มี water เนาะอะไรอีก
Animal.
people เนาะคนติดต่อกับคนใช่ไหมคนติดต่อกับคนแล้วก็animals
People.
เดี๋ยวจากน้ำน้ำมันมีไหมมันเป็นแหล่งเนาะแต่มันแพร่ผ่านนี้เนาะอันนี้เขากำลังพูดถึงการแพร่ถูกไหมอ๋อ live, grow, reproduce ก็ต้อง equipment เนี่ยแหละเนาะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีเครื่องมืออะไร โอเค ต่อมา Which of the following is not provided in the figure? อันไหนไม่กล่าวในภาพนี้ Where germs live ที่ที่มันอาศัยอยู่ How germs spread มันแพร่ไปได้ยังไง When germs are born มันเกิดเมื่อไหร่ หรือ when germs get into the body How germs มันมาสู่ร่างกายได้อย่างไร อันไหน
ข้อสาม
มันไม่บอกว่าเมื่อไหร่ แต่มันบอกแหล่งเนาะ ถูกต้อง เย้ ถูกหมดเลย อ่ะ อันนี้ต้องใช้เวลาอ่านนิดนึงละนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ ต้อง10นาทีเลยล่ะ เนาะ10นาทีไหวไหมสู้ๆนะ
ได้อยู่
ต้องจับเวลานะ โอเค เพราะไม่งั้นจะทำช้า โอเค